สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครูออดสิพาพี่น้องมาเบิ่งขบวนแห่เทียนอำเภอโชคชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วครับพี่น้องของครูออดนะครับเนาะที่ได้มีโอกาสมาเบิ่งขบวนแห่เทียนของอำเภอโชคชัย ประทับใจทุกปีครับพี่น้อง นี่นางรำก็สวยทุกคนครับพี่น้อง สวยอีหลีเบิ่งแล้วเพลินตาครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้องแล้วมีหลายขบวนนะพี่น้องครูออดมาจากเสิงสางเนาะครับเนาะมาถึงโชคชัยห้าโมงแลง มีโอกาสได้เบิ่งสามขบวนนะครับเนาะแต่ละขบวนก็มี ประเพณีแล้วก็การแสดงที่แตกต่างกันออกไปพี่น้องเผลอแป๊บเดียวก็หิวพี่น้องไปซื้อลูกชิ้นมาเบิ่ง <laughs> มากินนะครับเนาะแล้วก็เบิ่งไปนำเบิ่งพี่น้องอลังการแฮงนะครับเนาะโอ้ยกินอีกกินได้กินอีกครับพี่น้องต้องรองท้องนะครับเนาะยืนโดนปานใดก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่อิ่มท้อง ก็ดีนี่นี่ข่อยมักนั่นนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ม่วนม่วนเทียนก็งามพี่น้องนะครับเนาะแกะสลักแบบบรรจงแกะสลักแบบละเอียดครับพี่น้องงานละเอียดนะครับเนาะ นี่ลอตเตอรี่นี่ <laughs> โอ้ยมาปีใดก็ประทับใจปีนั้นครับพี่น้อง นอกจากขบวนเทียนที่สวยงามประทับใจผู้ชมแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ครูสัมผัสได้นั่นก็คือการร่วมมือร่วมใจร่วมพลังกันของคนในชุมชน ผู้นำแล้วก็ชาวบ้านครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นวัดบ้านโรงเรียนพี่น้องมาร่วมกันได้อย่างแบบลงตัว และทุกคนมาร่วมนี่คือมีความสุขกันซุคนพี่น้องส่งพลังมาให้คนดูมีความสุขไปนำนะครับเนาะที่ได้ชมขบวนเทียนสวยๆแล้วก็ขบวนต่างๆบ่ว่าจะเป็นขบวนนางป้าย ขบวนนางรำขบวนนางรำนี่พี่น้องแต่งตรงแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับนี่อู้ กว่าสิออกมาเป็นขบวนรำให้เฮาเบิ่งงามๆนี่นางรำนี่จะต้องมีความอดทนมากนะครับต่อด้วยขบวนของดีของแต่ละชุมชนนะครับเนาะการละเล่นวรรณคดี แล้วก็นี่ของกินนะครับเนาะโอท็อปโอท็อปประจำถิ่นครับพี่น้องขายขั่วหมี่ส้มตำ <laughs> อันนี้ขบวนสุดท้ายครับวัดโบสถ์อันนี้หลานซ้ายก็มาเบิ่งนะพี่น้อง นี่นางป่ายนะครับเนาะ นางรำสวยมากครับพี่น้องแม่ๆและ ขบวนกองยาวครับพี่น้อง อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมของชุมชนเลยนะครับเนาะแล้วก็ขบวนต่างๆอีกหลายขบวนครับพี่น้อง อันนี้ขบวนเทียนนะครับเนาะอันนี้เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องขวดมาทันสามขบวนครับปีนี้ มีโอกาสก็อยากเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อครับ ปีนี้นะครับเนาะวันที่ สิบเก้า แห่อยู่ที่อำเภอโชคชัยครับ วันที่ ยี่สิบ เคลื่อนขบวนเข้าเทศบาลนครนครราชสีมาครับพี่น้อง แห่รอบจังหวัดนครราชสีมานี่ก็คือในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับพี่น้อง ขบวนเทียนก็จะมาจากแต่ละอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็จะไปรวมกันอยู่ที่กลางจังหวัดเลยครับพี่น้อง ปีนี้ล่ะครูอ๊อดตั้งใจแล้วพี่น้องสิเข้าไปเบิ่งเทียนเนาะครับเนาะอยู่ในจังหวัดนำบ่เคยเข้าไปเบิ่งจักเทื่อครับพี่น้อง มีแต่คนว่างามเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งปีนี้ล่ะครับพี่น้อง จั่งใดก็พ้อกันแล้วก็ทักทายกันได้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ